สวัสดีครับ ผมโอ๊คนะครับ คนเราเนี่ยเวลาเจอกับปัญหาก็มักจะติดสตันไปเลย หรือว่าทำอะไรไม่ถูก เมื่อเผชิญปัญหาแล้วเนี่ยจะหาทางแก้ไม่ได้ณตอนนั้นนะเจอแบบปัญหาที่เข้ามาไวมาก หรือปัญหาที่ถาโถมเข้ามาหลายอย่าง เราจะอยู่หยุดนิ่งเลย เราจะไม่รู้ว่าเราต้องแก้กับปัญหาเนี่ยยังไง จะไปทางไหนต่อ บางคนอาจจะมืดเลย ไม่รู้จะไปไหนเหมือนตัวผม ผมยกตัวอย่างเป็นเคสหนึ่งที่ผมเจอ ผมเคยแม้กระทั่งว่ากินข้าวกับแม่เนี่ยกินแค่มื้อเดียว แม่ซื้อคั่วกลิ้งมาได้ถุงเดียววันนั้น กินพร้อมน้ำตากับแม่สองคน แล้วก็อยู่บ้านที่ไฟโดนตัดถึง4 เดือนพอเราผ่านเราเผชิญมันมาแล้ว เราถึงจุดลำบากเกือบที่สุดของเราแล้ว คือความลำบากของคนเราจะไม่เหมือนกันครับ บางคนอาจจะสุดกว่าผมอีก ปัญหามันมีทางแก้ครับ มันมีทางออก บางทีเราอาจจะไปเจอประตูที่แง้มไว้รอเราเปิดมันออกไป เห็นสิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ช่องทางที่เราจะไปต่อ เราหาจุดนั้นให้เจอ ถ้าคุณหามันเจอแล้ว มันจะนำคุณออกจากปัญหา ออกจากความมืดตรงนั้น เวลาเราเจอปัญหาเนี่ย ให้เราตั้งสติ คิด เรามีความรู้อะไร เราสามารถออกจากตรงนั้นได้ยังไง และอย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา อย่าแก้ไขปัญหาแค่ปลายเหตุ แค่เพียงชั่วผู้ชั่วคราว จงแก้ไขปัญหาจากต้นเหตุ มันถึงจะแก้ไขได้ แต่บางปัญหาเราก็แก้ไม่ได้ ซึ่งเวลาจะเป็นตัวแก้ให้เราเองครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ